วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ Easy Plug นะครับ ขั้นแรกนะครับ เสียบ Easy Plug กับตัว Wi-Fi ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอามือถือขึ้นมา และเข้าไปที่ตั้งค่าครับผม เสร็จแล้วเข้าหัวข้อ Wi-Fi ครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ตัว Wi-Fi นะครับที่ค้นหาเนี่ย มันจะเจอคำว่า ดี ที ยู ขีด เอ พี ตามด้วยเลขนะครับ ที่เป็น เอส เอ็น ตรงนี้นะครับ มันจะตรงกัน อ่า อันนี้นะครับบรรทัดแรก ให้เราจิ้มไปได้เลย อ่า เราก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ พอมันเชื่อมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราออกครับผม และเข้า อ่า เป็นโคมนะครับ โคมก็ได้นะครับ และพิมพ์ หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็กดคำกดไปได้เลยนะครับ มันจะเข้าหน้านี้นะครับ หน้าเซตตัว Wi-Fi นะครับ ให้เรากดคำว่า refresh Wi-Fi นะครับ ถ้าเกิดไม่เจอ ถ้าเกิดเจอมาแล้วว่ามันมี Wi-Fi ขึ้นนะครับ ให้เราจิ้มชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการต่อได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมมาเชื่อมต่อ Wi-Fi พี เอส ไอ Internet Wi-Fi แล้วก็จิ้มตรงนี้นะครับ และสลับผ่าน Wi-Fi ครับ นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็กดโชว์นะครับ เพื่อดูนะครับ แล้วกดคำว่า config Wi-Fi ครับ อ่า พอกด config Wi-Fi เสร็จปุ๊บนะครับ รอสักครู่หนึ่งสังเกตดูนะครับ ด้านขวาเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า connect สีเขียวเห็นไหมครับ อ่า ด้านบนจะขึ้นว่า connect Wi-Fi success นี่คือเสร็จแล้วนะครับ อ่า ผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมว่า Wi-Fi ตอนแรกมันติดแค่ดวงเดียว ตอนนี้ติดเพิ่มขึ้นมาอีกสองดวงแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ ออกเลยนะครับ ออกแล้ว เสร็จแล้วครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน พี เอส ไอ Energy นะครับ อ่า ในหน้าแรกให้เรากดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ และเลือกด้านขวาบนที่เขียนว่า Easy Plug ครับ อ่า แล้วเลือกรูปสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานะครับ อ่า อนุญาต และถ้าเราทำการสแกนตัว Wi-Fi นะครับ อ่า ตรงนี้เลย เห็นไหมครับว่าไฟติดสี่ดวงแล้ว เน็ต เซิร์ฟเวอร์ คอม แล้วก็ power ติดครบแล้วสี่ดวง แล้วก็สแกนได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ